สวัสดีครับพี่น้องสุภสุคนครับผมมาพบกันอีกแล้วครับ แม่น้องเนเน่วันนี้เป็นวันที่26 เดือนเมษายนนะครับ และอีกนับเวลาอีกไม่กี่วัน แม่น้องเนเน่ก็จะทำการคลอดน้องเนเน่ออกมาแล้ว ตอนนี้ เวลาทุ่ม8 นาทีแม่น้องเนเน่ทำอะไรอยู่ครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
ทำอะไรลุกขึ้นเดินเหินอากาศสบายไหม วันนี้เราใช้กล้องใหญ่ถ่ายนะครับผมภาพอาจจะ ไม่ค่อยดี เพราะไม่ได้ถ่ายนานแล้วครับผม
นอนทำใจอยู่
นอนทำใจเรื่องอะไรครับ
ทำใจเรื่องไปคลอดลูก ย่านเจ็บท้องแฮง
เหรอ เก็บท้องแหงเดี๋ยวก็มีคุณหมอนี่ครับ
คุณหมอบ่ได้มาเจ็บนำเราเนาะ
ฮะ กลัวเหรอครับ
ก็สิย้านอยู่
เหรอแล้วเตรียมของอะไรไว้มั่ง
เตรียมแล้วเตรียมเบิดแล้วจ้า
เหรอ เตรียมใส่ตะกร้าไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง บางคนถามมาว่า น้องเนเน่แม่น้องเนเน่เตรียมของไว้หรือยังเตรียมไว้แล้ว
จ้า
เตรียมไว้ทุกอย่างซุแนวแล้วครับผม
รอแต่ไปคลอดอย่างเดียว
เดี๋ยวจะไปคลอด กับเงินค่า โรงพยาบาล <laughs> เดี๋ยวจึง เตรียมตัวไปคลอดกับเงินค่าโรงพยาบาลพี่น้อง เว้าหยอกเตรียมไว้หมดทุกอย่างแล้วครับผม เนาะ ก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เป็นห่วงและถามไถ่กันเข้ามาเนาะ
ขอบคุณหลายๆจ้ะ น้องออกพุ่นละ จั่งสิได้ถ่ายให้เบิ่ง
จัง สิได้ถ่ายสิได้นั่นเนาะ
จ้า
ครับผม โอเคมาบอกข่าวเราแจ้งพี่น้องซื่อขอขอบคุณทุกท่านที่
วันนี้ก็เริ่มบวมหลายแล้ว
นี่แขนเริ่มบวม
เริ่มบวมแล้วพี่น้องขาแขนหน้าเริ่มบวม มันได้อีกจักมื้อบุ เพราะว่ามันรู้สึกว่าเป็นหนาๆโตนะ ตาหน้าก็เป็นสีไข่ๆ
โอเค
จ้ะ
นะพักผ่อน ครับผม ขอบคุณครับ